ถ้าเพื่อนๆอยากจะถ่ายคลิปวิดีโอแบบสั้นๆเท่ๆให้กลายเป็นหน้าการ์ตูน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำกับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วครับ กับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่กับหน้าการ์ตูนนะครับ ซึ่งใน คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้พาเพื่อนๆทำกับฟิลเตอร์ของ Instagram หรือว่า IG นะครับ วันนี้ผมก็จะแนะนำอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับสำหรับการถ่ายคลิปวิดีโอและภาพนิ่งให้กลายเป็นหน้าการ์ตูนนะครับ ซึ่งวิธีการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง About Boy ใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ไปกันเลย สำหรับแอปที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก็ชื่อแอป Snapchat นั่นเองนะครับ แอปพลิเคชันนี้ก็จะเป็นโลโก้สีเหลืองๆ แล้วก็มีเหมือนกับ ตัวการ์ตูนที่เหมือนผีน้อยนะครับ สีขาวๆประมาณนี้ครับ เพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดไปเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เปิดไปที่โปรแกรมนะครับ ซึ่งเปิดโปรแกรมมาแล้วเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียน แต่ในคลิปวิดีโอนี้ผมขออนุญาตข้ามขั้นวิธีการลงทะเบียนไปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะในเรื่องของการทำหน้าการ์ตูนกันครับ เปิดเข้าไปที่แอป Snapchat นะครับ ก็จะเปิดกล้องนะลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่รูปกล้องตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปที่รูปการ์ตูนตรงนี้นะครับ หรือว่ารูปหน้าการ์ตูนอีโมจิตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีฟิลเตอร์มาให้อยู่แล้วก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเราอยากได้หน้าการ์ตูนแบบ <laughs> อุ๊ยอะไรเนี่ย อยากได้หน้าการ์ตูนก็มาที่คำว่าสำรวจมุมล่างขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงค้นหานะครับ ก็ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่าการ์ตูนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ อันที่ผมชอบใช้นะครับ ก็จะเป็นการ์ตูนแบบนี้นะครับ กดเข้าไป หน้าผมก็จะเปลี่ยนเป็น รูปการ์ตูนแบบหน้าละมุนละมุนนั่นเองนะครับ วิธีการถ่ายภาพนิ่งก็แค่กดครั้งเดียวนะครับ ลองกดดูนะครับ กด อันนี้ก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับ เพื่อนๆก็มากดบันทึกด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กด กากบาทไป เดี๋ยวเราไปลองถ่ายเป็นแบบคลิปวิดีโอกันนะครับ วิธีการถ่ายนะครับ เหมือนกันกับฟิลเตอร์ของ IG นะครับ ต้องกดค้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากกดค้างนะครับ ลองวิธีนี้นะครับ กดค้างครั้งหนึ่งครับ แล้วเลื่อนมาทางขวาครับ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็น hands-free เขาก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีนะครับ ถ้ามันครบวงตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็จะเพิ่มมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ต้องกดอยู่นะครับ ถ่ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าเขาจะ หมด limit ไปเลยนะครับปุ๊บอันที่2ก็จะเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวลองไปจนสุดเลยแล้วกันเนาะ ว่าจะได้ประมาณกี่นาที สวัสดี สวัสดี โอ้เพิ่มมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ สมมุติเราอาจจะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ กดที่หยุดปุ๊บ เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปแตะนะครับ เขาก็จะให้เพื่อนๆตัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากตัด เพื่อนๆก็แค่กดบันทึกไปได้เลยนะครับ กดจึ๊บไปเลย เท่านี้คลิปวิดีโอที่เราถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นหน้าการ์ตูนแบบนี้ครับ ก็จะไปอยู่ที่คลังภาพหรือว่าแกลเลอรี่ของเพื่อนๆนั่นเองครับ เราก็สามารถที่จะกดปิดไปได้เลย ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเอาฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ไปไว้ใช้ในภายภาคหน้านะครับ วิธีการก็แค่มากดตรงชื่นชอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปหัวใจสีชมพูนะครับ เขาก็จะบอกว่าเลนส์ถูกบันทึกในรายการโปรดแล้วนะครับ ซึ่ง Snapchat ใช้คำว่าเลนแทนฟิลเตอร์นั่นเองนะครับ เราลองกดลงมาดูครับ กดยกเลิกดูครับ เดี๋ยวเราไปเช็คดูนะครับว่าเลนส์ที่เราบันทึกไปแล้วมันจะมาอยู่ที่หน้าของโปรแกรมหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูที่รูป นะครับ เหมือนอีโมจิตรงนี้เนาะ เลื่อนมาข้างๆนิดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ก็จะเป็นหน้าการ์ตูนมาให้เพื่อนๆง่ายเลยนะครับ เพื่อนๆ โอ้ สุดยอด เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอแล้วกลายเป็นหน้าการ์ตูนแบบเนียนๆอย่างนี้ครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยมือถือรวมถึงการแนะนำการใช้งานมือถือแบบง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกด กระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ